นี่เลยค่ะเพื่อนๆ เราได้มาเยอะเลย อันนี้มีทั้งผลไม้แล้วก็ มีทั้งผลไม้แล้วก็ผัก ผักกาดหอมนะคะเพื่อนๆ นี่ผักกาดหอมบำรุงท้องผูกขับลมในกระเพาะค่ะ ผักกาดหอม แล้วก็มีบีทรูท บีทรูทยับยั้งการเจริญเติบโตของเนื้องอกนะคะ ช่วยให้เลือดลมไหลเวียนดี ลดไขมันในตับค่ะ ป้องกันไม่ให้เป็นโรคตับได้นะคะเนี่ย แล้วก็มีกระชาย กระชายบำรุงสมอง บำรุงตับ ป้องกันไทรอยด์ มีสับปะรดด้วยค่ะ สับปะรดมีสารต้านอนุมูลอิสระลดความเสี่ยงการเป็นโรค มีวิตามินซีสูง แล้วก็กล้วยค่ะ กล้วยน้ำว้า วันนี้มาเยอะเลย มาเป็นบุฟเฟ่เลยเนี่ย มีหมดทั้งสวนเลย กล้วยน้ำว้าเป็นพลังงานค่ะ มีโพแทสเซียม ป้องกันความดัน กล้วยน้ำว้า ประโยชน์เยอะ พูดไม่หมดหรอกวันนี้ โหระพาก็มีค่ะ ใบโหระพาค่ะ อันนี้ใบโหระพา ใบโหระพาขับลม แก้หวัด แก้อักเสบนะคะ แล้วก็ใบกะเพรา มันหอมระเหยเนาะ ในใบกะเพรามีฤทธิ์ต้านเชื้อแบคทีเรียค่ะ ป้องกันความดันโลหิตสูงได้ค่ะ ใบกะเพรา แล้วก็มะเขือเทศช่วยชะลอความแก่ บำรุงผิว มีวิตามินซี วิตามินเค วิตามินเอสูงค่ะ แล้วก็สะระแหน่ช่วยรักษาโรคหลอดลมอักเสบ บำรุงหัวใจ แล้วก็มีมะละกอสุกค่ะ ต้านอักเสบ ป้องกันโรคนิ่วสมอง บำรุงผิวพรรณ แล้วก็มีชมพู่ ชมพู่ก็มีวิตามินเอ แก้เจ็บตา ช่วยให้ตาสว่างขึ้น ช่วยขับปัสสาวะ มีวิตามินซี มีสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ แล้วก็มีขึ้นฉ่ายค่ะ ขึ้นฉ่ายก็ลดความดัน ป้องกันมะเร็งเหมือนกัน แล้วก็มีเคลเนาะ เคลก็ประโยชน์เยอะ ไฟเบอร์สูง ดีต่อผิว ชะลอคอเลสเตอรอล บำรุงหัวใจ โอ้ เยอะแยะเลย แล้วก็มีใบแครอท อันนี้ใบแครอทค่ะ ชะลอวัยค่ะ ลดการเกิดริ้วรอย ช่วยลดน้ำตาลในเลือดค่ะ โอ้ วันนี้เราได้ยาเยอะเลยนะเนี่ย เราจะกินหมดไหมเนาะ เดี๋ยวปั่นไว้อีกแก้ว ได้สองแก้วสามแก้วเนี่ย ขนาดนี้นี่ เราไว้ให้ลูกสาวกินด้วย เดี๋ยวเรามาปั่นแล้วก็กินกันค่ะเพื่อนๆ ยาเราเต็มถ้วยเลย